สวัสดีครับพบกับช่อง GaLaXies TV วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Into the Grizzly Maze Grizzly หมีโหดเหี้ยมมรณะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังผมสปอยกันได้เลย หนังเปิดเรื่องมาที่เด็กสองคน คือโรแวนกับแบ็กเก็ตกำลังเดินเข้าไปในป่า แล้วจู่ๆโรแวนก็หายตัวไป แบ็กเก็ตก็ตามหาโรแวน พอหาได้สักพัก ก็เห็นโรแวนกำลังโดนหมีตัวขนาดใหญ่กำลังโดดเข้าใส่โรแวน ในขณะนั้นแบ็กเก็ตก็ใช้ปืนที่ถือมาด้วย ยิงใส่หมี ภาพตัดมาที่โรแวน ผมก็จะขอเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ พระเอกตื่นขึ้นขณะกำลังนั่งรถเมล์ พระเอกกำลังจะกลับบ้านเกิดของเขา ภาพตัดมาที่ชายสามคนที่กำลังตัดแยกอวัยวะของหมีเพื่อไปขาย แล้วจอนนี่ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกก็ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจ เพราะว่าเป็นหมีในเขตหวงห้าม จอนนี่จึงเดินไปบอกลุงอีกคนว่าจะขอไม่เอาเงินที่ได้และออกจากงานนี้ ในขณะที่จอนนี่กำลังเดินออกไปนั่นเอง ลุงหนวดก็หยิบปืนมายิงใส่ที่เอวของจอนนี่จนเขาตกบันไดแล้วไปหลบที่หลังต้นไม้ ขณะนั้นก็มีหมีตัวใหญ่ได้ยินเสียงปืน มันจึงมุ่งหน้ามาที่กระท่อมหลังนี้ ลุงใส่หมวกจึงหยิบปืนเพื่อจะมาฆ่าจอนนี่ แต่ก็โดนจอนนี่ใช้มีดที่พกมาฆ่าซะก่อน ตัดมาที่ลุงหนวดที่อยู่ในกระท่อมคนเดียว ก็โดนหมีตัวนั้นฆ่าตายในที่สุด ภาพตัดมาที่พระเอกกำลังดื่มในผับ ก็มีสาวสวยคนหนึ่งมาชวนพระเอกเต้น หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้มาจูจีกันในห้องของพระเอก สาวสวยคนนั้นก็บอกกับพระเอกว่าต้องเอาเงินให้เขาก่อน ค่อยจะได้จูจีกับเขา แต่พระเอกก็บอกปฏิเสธไป เพราะเขาไม่มีอะไรให้ และบอกให้สาวสวยคนนั้นกลับไป เธอจึงกลับไปด้วยอาการโกรธ พอเธอกลับไปได้สักพัก พระเอกก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่กำลังด่าสาวสวยที่เธอเอาเงินมาจากพระเอกไม่ได้ พระเอกจึงวิ่งเข้าไปต่อยกับผู้ชายคนนั้น สักพักตำรวจขี่รถผ่านมาพอดี จึงเข้ามาห้ามทั้งสองคนไว้ และตำรวจที่มาจับพระเอกไว้ คือพี่ชายที่ชื่อแบ็กเก็ตนั่นเอง แบ็กเก็ตจึงพาพระเอกไปพักที่บ้านของเขา ทั้งสองจึงได้คุยกันเรื่องต่างๆ แล้วพระเอกก็รู้ว่าแบ็กเก็ตเลิกล่าสัตว์ แล้วมาอนุรักษ์สัตว์แทน แบ็กเก็ตจึงถามพระเอกว่ากลับมาทำไม พระเอกจึงบอกแบ็กเก็ตว่าจะไปป่าเขาวงกต เป็นที่ที่พ่อของเขาทั้งสองที่นั่นเคยไป ตัดภาพมาที่คนตัดไม้สองคนกับหมาอีกหนึ่งตัว จะมาลอบตัดไม้ในเขตหวงห้าม ขณะที่กำลังตัดไม้อยู่นั่นเอง หมาก็ได้เห่าเสียงดัง แล้วชายคนหนึ่งก็ได้เรียกเพื่อนอีกคน แต่ก็ไม่มีแม้แต่เสียงตอบกลับ ชายคนนั้นจึงหยิบปืนและเดินไปดู ก็เห็นว่าเพื่อนที่มาด้วยกันได้หายไปแล้ว และหมาที่ถูกมัดไว้กับรถก็ยังไม่หยุดเห่า จู่ๆหมีตัวใหญ่ก็โดดเข้าใส่ จนชายคนนั้นตาย ตัดภาพมาที่แบ็กเกตที่มาส่งพระเอกเพื่อจะไปป่าเขาวงกต พอพูดกับพระเอกเสร็จ แบ็กเกตก็มุ่งหน้าไปสถานที่เกิดเหตุเมื่อคืน เมื่อถึงสถานที่เกิดเหตุก็ได้เจอกับดักลาส ผมจะขอเรียกเขาว่าพี่แว่นนะครับ โดยพี่แว่นเนี่ยเขาเคยฆ่าหมีกว่า ยี่สิบ ตัว และดูเหมือนแบ็กเกตกับพี่แว่นจะไม่ถูกกันสักเท่าไหร่ แบ็กเกตจึงบอกให้พี่แว่นห้ามฆ่าหมีที่ใส่ปลอกคอ เพราะเป็นหมีที่เขาอนุรักษ์และหวงมาก นายอำเภอจึงบอกให้แบ็กเกตพาเมียและน้องชายเขาออกมาจากป่า และสั่งให้ตำรวจอีกสองคนไปหาคนที่เหลือในป่าให้ออกมา และติดป้ายเตือน เครี่ ผมจะขอเรียกเขาว่านางเอกนะครับ นางเอกจึงขอแบ็กเกตตามมาด้วย ตัดภาพมาที่มิเชล ซึ่งเป็นภรรยาของแบ็กเกตที่กำลังวางกับดักในป่า เธอจึงได้มองไปเห็นหมีตัวขนาดใหญ่ที่กำลังจะมาโจมตีเธอ ทันใดนั้น เธอก็ล้มลงเพราะสะดุดกับดักที่ตัวเองวางไว้ หมีตัวนั้นกำลังจะเข้ามาโจมตีเธอ แต่โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยและยิงปืนไล่หมีไว้ได้ทัน หมีตัวนั้นจึงวิ่งกลับไป พระเอกจึงถามมิเชลว่าเป็นอะไรไหม มิเชลก็ไม่ได้ตอบเพราะเธอหูหนวก มิเชลจึงเขียนใส่โน้ตและให้พระเอกอ่านว่าเธอแค่หูหนวกแต่ไม่ได้โง่ ตัดภาพมาที่นายอำเภอที่มาหาพี่แว่น และอยากให้พี่แว่นฆ่าหมีตัวนี้ซะ และพี่แว่นก็อยากฆ่าหมีตัวนี้เช่นกัน ขณะที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น ตำรวจหญิงก็ได้โทรมาหานายอำเภอ และบอกว่าเจอรถของจอนนี่ ขณะตำรวจหญิงกำลังรายงานอยู่นั้น หมีตัวใหญ่ก็ได้โจมตีเธอโดยไม่ทันตั้งตัว นายอำเภอได้ยินเสียงร้องของตำรวจหญิงด้วยความเจ็บปวด พี่แว่นก็ได้ยินเช่นนั้น จึงบอกนายอำเภอว่าจะเข้าป่าเดี๋ยวนี้ ตัดภาพมาที่แบ็กเก็ตกับนางเอกที่เจอร่องรอยของมิเชลกับพระเอกที่ต่อสู้กับหมี แบ็กเก็ตกับนางเอกจึงเดินทางต่อ ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงที่พักของพ่อ และได้เจอมิเชลภรรยาของแบ็กเก็ตและพระเอกที่มาถึงก่อนหน้านั้นแล้ว พอฟ้ามืด พวกเขาทั้งสี่คนก็ได้มารวมกันรอบกองไฟ พระเอกจึงจะขอเดินทางคนเดียว แบล็กเก็ตจึงห้ามเขาไว้ไม่ให้ไป จากนั้นทั้งสองก็ได้ชกต่อยกัน นางเอกจึงยิงปืนขึ้นฟ้า เพื่อให้ทั้งสองหยุดชกกันสักที พระเอกจึงบอกความจริง ว่าที่จริงแล้วที่เขามาป่าแห่งนี้ เพราะจะตามหาเพื่อนของเขา คือจอห์นนี่นั่นเอง พระเอกจึงหยิบกระเป๋าแล้วกำลังจะเดินไป แบล็กเก็ตจึงขอร้องให้พระเอกอยู่ต่อ เพราะกลางคืนมันอันตราย พระเอกกับนางเอกจึงได้คุยกัน และเราได้รู้ว่าทั้งสองคนนั้นเคยเป็นแฟนกันมาก่อน จากนั้นนางเอกก็กลับไปนอน แล้วจู่ๆหมีก็ดึงนางเอก พระเอกที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปช่วยนางเอกไว้ได้ทัน แบล็กเก็ตจึงหยิบปืนเพื่อจะยิงหมี แต่ก็ยิงพลาดไป ทั้งสี่คนจึงออกเดินทางต่อไป โดยจะใช้อีกทางเพื่อไม่ให้เจอกับหมีและไปหาจอห์นนี่ได้ สักพักทั้งสี่ก็เจอพี่แว่น ซึ่งกำลังฆ่าหมีของแบล็กเก็ต พี่แว่นจึงจะอธิบายว่าหมีของแบล็กเก็ตโดนหมีตัวใหญ่ทำร้าย แบล็กเก็ตจึงเปิดกล้องที่อยู่ปลอกคอของหมีดู ก็เห็นได้ว่าหมีของแบล็กเก็ตนั้นโดนหมีตัวใหญ่ทำร้ายจริงๆ ทั้งสี่จึงเดินทางต่อไป ทันใดนั้นหมีตัวใหญ่ก็ตามมา ขณะที่ทุกคนกำลังวิ่ง นางเอกก็ได้ตกเขาและโดนไม้เสียบเข้าที่ขาของนางเอก พระเอกกับแบล็กเก็ตจึงช่วยกันดึงขาของเธอออกจากไม้และห้ามเลือดไว้ แล้วทุกคนก็ไปถึงแม่น้ำเพื่อติดต่อให้นายอำเภอเอาเรือมารับ แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะพวกเขาอยู่ในป่าลึกเกินไป จึงทำให้ไม่มีสัญญาณสื่อสาร ทั้งสี่จึงไปกระท่อมที่จอห์นนี่อยู่ แล้วก็พบอวัยวะของหมี และซากหมีที่ทิ้งไว้มากมาย พอเดินห่างจากกระท่อมสักพัก ก็เห็นจอห์นนี่ที่เป็นศพไปแล้ว และแล้วทั้งสี่คนก็ได้มาตั้งแคมป์กัน นางเอกจึงถามกับพระเอกเกี่ยวกับประวัติฆ่าคน พระเอกจึงตอบนางเอกว่าเข้าไปหาจอห์นนี่ เพราะอยากไปหาเงินรักษาแม่ที่กำลังป่วย พระเอกจึงรับงานนำทางขนส่งเหล้าเถื่อนไปที่อินเดียแดง จากนั้นตำรวจก็มาจู่โจม พระเอกเห็นตำรวจนายหนึ่งที่ถูกยิงที่ขา และมีโจรที่ยิงตำรวจนายนั้นอีก พระเอกเห็นแบบนั้น ทนดูตำรวจตายไม่ได้ จึงยิงปืนสวนกลับใส่โจรทันที หลังจากนั้นเขาก็ติดคุกเจ็ดปี และเขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครมาก่อน แม้แต่แบล็กเก็ต ตัดภาพมาที่พระเอกกับแบล็กเก็ตที่กำลังเฝ้าผู้หญิงทั้งสองอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด จึงรู้ว่าต้องเป็นพี่แว่นแน่ๆ พระเอกกับแบล็กเก็ตจึงวิ่งตามไปดู ก็พบว่าพี่แว่นเหลือแต่อวัยวะไปเสียแล้ว พระเอกกับแบล็กเก็ตจึงกลับมาบอกผู้หญิงทั้งสองว่าพี่แว่นได้ตายไปแล้ว พระเอกจึงได้เสนอให้เขาเป็นตัวล่อหมีไปอีกทาง แบ็กเก็ตก็ไม่ยอมให้พระเอกไป แต่สุดท้ายก็ต้องยอมพระเอกให้เป็นตัวล่อ จากนั้นพระเอกจึงเอามีดกรีดมือของตัวเอง เพื่อให้หมีได้กลิ่นเลือด และตามเข้าไปนั่นเอง แต่พอพระเอกไปล่อหมีไปอีกทาง เขาก็ได้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต พระเอกจึงตัดสินใจโดดลงแม่น้ำไป หมีจึงเลิกตามพระเอกแล้วไปไล่ทางฝั่งของแบ็กเก็ตแทน ก็ทำให้ทั้งสามคนหนีอย่างรวดเร็ว จนหลงเข้าไปในหมอก มิเชลได้หลงออกจากทั้งสองคน และเธอร้องเรียกแบ็กเก็ตกับนางเอกไม่ได้ เพราะเธอหูหนวกและพูดไม่ได้นั่นเอง เห็นมิเชลและกำลังจะกระโจนเข้าใส่ ทันใดนั้นเอง พี่แว่นก็มาช่วยไว้ได้ทัน โดยใช้ปืนยิงไปที่หมี แต่ก็ไม่โดน หมีตัวนั้นจึงวิ่งเข้าใส่พี่แว่น จนทำให้เขาตายไปจริงๆ จากนั้นทั้งสามก็เดินไปที่ทะเลสาบ และก็เห็นเรือของนายอำเภอ และแบ็กเก็ตได้คุยกับนายอำเภอ ก็รู้เรื่องทุกๆอย่าง ว่าคนที่จ้างให้ไปล่าหมี เพื่อเอาอวัยวะไปขาย คือนายอำเภอนั่นเอง ขณะที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น หมีก็ได้พุ่งมา นายอำเภอก็โดนหมีตัวนั้นฆ่าตาย ขณะเดียวกัน พระเอกก็คลานขึ้นมาจากแม่น้ำ แบ็กเก็ตจึงหยิบถังน้ำมัน แล้ววิ่งไปหาหมี และให้พระเอกช่วยดึงความสนใจหมีไว้ แบ็กเก็ตได้ราดน้ำมันล้อมเป็นวงกลม และให้พระเอกราดน้ำมันอีกข้าง พอราดน้ำมันเสร็จ แบ็กเก็ตก็หยิบปืนขอความช่วยเหลือ แล้วนำไปยิงที่น้ำมันที่ราดไว้ จนลุกเป็นไฟล้อมหมีไม่ให้ออกมา พระเอกกับแบ็กเก็ตจึงรีบไปขึ้นเรือ ขณะที่กำลังจะขึ้นนั้น หมีก็วิ่งออกมาจากวงไฟ แล้ววิ่งมาหาทุกคนทั้งสี่คนทันที ทำให้ทุกคนตกเรือไป หมีกำลังจะวิ่งโจมตีนางเอก พระเอกจึงหยิบมีดเข้าไปแทงที่หมี ทำให้หมีหันกลับมาโจมตีพระเอกแทน ขณะที่พระเอกกำลังสู้กับหมีอยู่นั้น แบ็กเก็ตก็ได้หยิบขวานบนเรือมาฟันเข้าที่หมี แต่มันก็ไม่เป็นอะไร หมีได้สะบัดแบ็กเก็ตจนเขากระเด็นไปชนเรือ แล้วหันมากระโดดเข้าใส่พระเอกต่อ พระเอกได้คว้ามีดที่ทำหลุดมือไปก่อนหน้านั้น แทงเข้าที่คอของหมี จนมันตายในที่สุด นางเอกเข้ามากอดพระเอกด้วยความห่วงใย และหนังก็จบไปในที่สุดครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดสอง คะแนน แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง เจ็ด ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติชมได้ตามต้องการได้เลยนะครับ ผมจะนำไปแก้และทำคลิปใหม่ให้ดียิ่งขึ้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ